มาสูงค่ะพี่น้องที่อะไรเราตักกันในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบห้าค่ะ เมื่อขยามกลางเอ มาตรงตัก เอฟ ซี ผู้บันแหง เงาลายตีเมืองหลวงจึงได้ปอดห้อง วันสองวันป่นมา ไอ้มองมอง เอาหมากสองปากห้าสิบปอน สิแลมือปล่อย เมื่อจุ่มหมายพงตึกลับแลตึกนอน ตีเฮาคาห้องกันว่าวานปางสปีอันเป็นย่องหุ่นเจ้านั่นก้อย ยอกย่อย ตีนั้นได้ตกกว่าในเมืองหลวง อามีนาซึกอามีปางตึก ก้อยมองมานเขาไล่ข่าวลีลีงามงาม เสแล เอาหมากมา ยก วายสีกยองลู่แล้วกวนฟัง เยี่ยวก่อ ซึกเขียนไอเขาอันเปลี่ยนภายผมลมเท่านั้น เข้ามากดทัด และปอกแค่พังต่างนี้นี่กูก็ก็หัน อันนี้พี่น้องทั้งหลาย กว่าปอที่เบี้ยงเมืองหลวงเยาหาย ก็ลองที่ก็เป็นที่นั่น ค่าย นาสุเดปางตึก ค่าย ตีตุกหมักหลง ก็เลยว่า สืบเสียได้ ตีเอาซึกเข้ากับตึกจอมห้าพี่น้องเฮาขา ก็เปิดด้วยกันล่ะ เมืองกุดก็จำเตียกมาลอยๆยอกมี ก็จำก้อย เมืองลอยปีนี้ เฉยก้นขอได้ อ่ำตันไรตัง อ่ำตันไรนั่ง ขึ้นเฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุน ก้อยกะ ตันไรนี้หิกนี้หัน โจเกียบโจกำ เยาก็สร้างพื้นหลีพื้นให้ เอาไว้คือวันคือเมือง กานันคุย ปอคำว่าตัวน่าสิเด อันมองบ้านเขา ทางเถิมก็ลีไล่ข่าวดีๆสิได้ปล่อยที่เมืองหลวงเนี่ย เฉลยเขาได้เขาลาดว่าก้นเขาซุ่ม ลูกตาย จ้างนำไปทั้งหลายหากาหือ ว่ามา ด้วยเด้เขาก็ลาดว่าอันตายก็ได้เป็นก้นมือไงนะตายก็เออสองก่อได้มาเจ็บกว่าแทงหกก่อ อันนี้จ้องหุ่นเจ้าตีวานปางสปี เมืองหลวงปีนอนทั้งหลาย อันปล่อยมาป่าวันที่เศร้ากับ ขยามสิบโมงกลางคืน TNLA เขาเนี่ย ปีกสมามีลองลู่ลองซุ่มตั้งนำได้ตั้งหลาย อ่ำย่อมพับสีปอกว่า เขาซุ่มเออ ตายเออ อันเขาอ่ำจ้างทีมในมีอยู่ปอกแล้ว ตีห้องยาหลงวิ่งจอกมี เอาซึกเขามายศมายามาเอามายุก เทียนไอตาย ตายน้ำเตี้ย กุยกะผายตัวเทียมกุน เจอนั่นเขาหันแด ปอกแค่พังเอาไว้ เจอเขาก็อำจังเทียงลองได้ย้อนว่ามีศักดิ์ศรีหลักฐาน เป็นเยี่ยวอย่างดีงาม เออเนี่ยเพราะว่ามีศักดิ์ศรีหลักฐาน ว่าอะไรได้ผายเขาที่หนุ่มปันออกข่าวว่าลั่วสู้เมื่อตายเออจังนั้นเลยจังไหน ในร่างการซิกก็มันเปลี่ยนเปลืองการมันอยู่เตรียมไล่ลัดกุ้ยกะ ซิกเขาได้ติ้นหู้อยู่ว่า กวนเฮาตกซุมเลยลองมากองต้องเลียงหมากลง สองปาก ห้าสิบ ป่อง ห้าปากป่องเจอได้นับปอกก็ไรเขายอมหับ ยอมก็ดีไม่ยอมก็ดี ตีได้ถอยแล้วก็ตีได้ถอนลอยๆ ซึกมาในประมาตัวเนี่ยมันก็ลาดไหลเฮ็ดเป็น ตีเอาขึ้น กำมานำก็ตื้นอยู่ยามาไอมาโหตุกตื้นตีได้ขึ้น ย้อนสังลามันเป็นเจ้าเงินเจ้ากองเจ้าครึ่งและเป็น อาจุยา ด้วยจังก็ตื้นเต็มปีมาเลย ปีนอนอะไร อะไรก็มาด้วยกันสิบกว่าว่า จอกมียาสีปอยา กดขายยากว่ากว่ามามาเมืองหลวงก็มลดหมักขอดหมักเพียว กำในมาด้วยว่าจุหมายพงเขา เปิดหับหมักหลงมันกันนั่นกุยฮะ เขียนเขาวันไม่ได้ กวนบุญดีลาบา เขาต่อเอาลักไพ่ ต่อเอาสายไพ่ เล็ก และสแตนเลส เอาก้าสิบสองหมาก สิได้โต้ต่างกว่าได้ดิกอำหัวเอากับไว้ดีละเออ กำมานำก็กันว่าหรือสิน้ำสันได้มันจะเอาไว้ดีละ เขาได้แค่ลาดว่าเป็นโคของอาจุยาเขา เฮาตึกปีก็เป็นเมืองลอยเฮา เวกาคู่ของมีกาขันแน่เอาก็ไว้กัน ลินสุดมาปีสมามันเขาไหลขึ้นในคุณเวงก็แต่เขาได้ตั้งไรอยู่ไร เขาจะได้ม้วนเมจะได้ซื้ออันนั้นอันไหนที่ไหน อันมีกาขันเอากว่าสิ่งสิ่ง ทีนี้เขาได้เอาตื้อตั้งซึ่งไหนสิได้เอากาสิบสองมาให้โตได้ที่เขาเนี่ย ลักไพ่ว่าเป็นลักเล็กก็เอากว่า เพราะว่าเป็นสายไพ่ก็ว่า เขาเห็นไหน ปังว่า เมืองลอยปีนี้นั่นอ่ำตั้นไรตัง กุยกะ ไหลมานั่งจุกยับ โคของมีการมีขัน ผมจะโคของอาจุยาไว้ โคของคนเมืองก็เอาออก เคลื่อนเลยใส่หมักโซ่ไว้ บอกแล้วมีคนอยู่ที่ได้เขาสอกเขาเตาเอาความหมด ซึกเย็นเป็นโจรโจรเย็นเป็นซึกอันว่านั้นความคนกูบอกกอลาดไว้ พอเฮ็ดดีมียังอะไรยังใหม่เตียกแรงเลยเฮ็ดอ่ะคนนึงสื่อจากตั้งสิ่งในพุทธหอตับซึก เพราะว่าเฮ็ดซึกไอ้กำกองสางเล่าปอปอสดๆได้อยู่กว่าวันละวันนั่นอยู่ย้อนยินเข้าคนเมืองอันไหนโจรหูปากเต็ม ซึกไหนมีเมียวมันน่ะ ปีนอกอะไร ซึก เป็นหูของคนเมืองหูของแผ่นดินหูของคนในสื่อสาร มันได้ไปเท่านั้น กุยกะ พอคำมาด้วยปอดของซื้อได้ซึกกลมบ่ใครเหมือนซึก ห่างใครเหมือนผู้รักไว้ก็โลโล ห่างใครเหมือนสวนไว้ก็โลโล เจ้าไหนมันก็มี สมแม่นฮะ เขาหันไปเท่านั้นน่ะ TNLA จุ่มไม้พุ่งเขาเนี่ย พี่ดอกบางกอละว่า เสียนป้ายเนี่ย มันจังจุ่มไม้พุ่งเขา ลองตีเนี่ยไม่จังนะก็ พอลุกขึ้นมาได้ปันเฮียงผู้ผายผู้ดัง พื้นอันว่าได้พื้นให้มันไหล พื้นให้มันเป๊ะ พื้นเต้ๆอย่าพื้นเด่น อย่าเยื่องจุ่มอยากกองไทย จุ่มอยากกองไทยในเบียนเขายุ่มออกยุ่มเห พออะไรเล่งใส่เล่งเองก็ป้อพอมีกายลำป้อมีเฮือนมีเมนำนำไอ้ป้อ ที่อะไรเขาเนี่ยเขาตั้งใจตึกอยู่ยื้ออยู่เพื่อกับมันเป็นการมันเนาะ ยังอ้างเขาเนี่ยเขามีอยู่เพื่อมันจะว่ามี แต่ตั้งเมืองลอยปีนี้เทียนี้ก้อนขอ โปมูจีตาพุ่งโจก็ลาตาสีปีดอนอะไร เพื่อมันออกนะ มีตั้งคัดใจอยู่มันออก อะไรเป็นแฮมิวหนึ่ง ไอ้ข้านอำเฮ็ดสั่งไอ้ข้านกูตาย ไอ้ข้านอยู่ละลายเสย้อนกินขอนก้นเมืองอันนี้มีปัญหา เวลาซึกร้อยได้มันคัดใจอยู่มันตึกอยู่ มันจุนาสากอยู่ ปีกสว่ามันสูงกว่าไอ้ลองเต้ดีปันเฮียงมันเนี่ย ก้อยการว่าจื้อวางเมียวแดงถูดีเฮ็ดมันหนังลักเอาโคของ ในเฮือนในเยฮา ในเฮื นวันปลายเพนาเสดปังตึก อำไรอยู่ เฮาถูกดีได้ทิ้งเหมือนคนเมืองแทงรู้กันเพราะว่าประเทศผู้หลักเนี่ย จันมันเตียงนะ จนได้ในวังปอกในเขายังหลัก นะ เขาเอาอันเขาอะไรกัน ปีหน้าอะไร ซึกเขาเลยไม่อยู่ที่จันมันสูงอ่ะวะตับซึกเนี่ยสั่งบัลลักป่าจน ป่าทกเอาคู่ของคนเมืองมีกามีขัน เอาไว้ได้ดิ สังว่าเอาของอาตุยาก็ได้อยู่ที่เสียนป้ายเดี๋ยวมันแห้งนะ กาอาตุยาเนื้อเวียงเนี่ยกาพดน้ำห้ากาไถห้า ลักไผ่เป็นเล็กห้าสายไผ่ห้าสแตนเลสห้าอุจิกุลองเอาก็ได้ของอาตุยาใครเอาเอาลูกอย่าไปเอาของคนเมืองก็ป้อนะ อันที่นี่เขาห้างเฮียนเสด็จตอบเตียนมันตอบเตียนคนเมืองเนี่ยเป็นอันไหนนะเนี่ย เอาคู่ของนี่อ่ะ ย่าแล้วมันก็ตึกอะไรคือตึกล่ะ คือมีนี่ในกลางหักเฮ้มไร เมื่องันเปิ้นลอดเลี้ยวก้อนขอต่อสู้ตึกตัวเลยเฮ่อะไรในกาเขาจะได้พี่น้องอะไร พอเป็นรัสเซียในเปิ้นห่อระบบแผนซื่อ พอมีโดรนก็ดีคือมินมาในกาหาก็ดีเนี่ย เรดาร์ที่ไหนเนี่ยมันได้ปั่นมันได้หมุนนะ ป้อมหมุนแล้วเนี่ยมีตัวยื้อขึ้นว่าล้ำดิบ่ กับนั้นนี่คือมินมาเนี่ยมวยกันนะพอเทียนเขามีจะแน่ เนื้อกลางเฮาอ่ำเฮ่อะไร สมาเมืองลอยปีนี้เทียนนี้ก้อนขอตีตังวันตังเมื่อหัวลอยเอาเนี่ย ตีให้ถือตั้ง ตีให้ถือนั่ง ตีให้ถือเป็นธรรมดาแลหอคำเมืองได้เลยล่ะ เทียนนี้เขาอันพิษปึงเฮาแห้งจำหน่ายดีเสียนพยายามละ มาโหนเขาใจดื้อก็มันจะดักสิเขา เพราะว่าใจดื้อมาโหลอยซ้ำหวยจะไหนเหมือนตับซึกขี้คากันนั่นเลย เหมือนเหตุการณ์เพิ่นเลย อันนี้ก็ผิดไว้ จอมปิวเทียนเขาอันใจดื้ออยู่วันเมื่อไรก็อำใจจอมปิวสู้ ลาลีเอาเพียน ลาลายเพียนจะได้มาเยียบ กลับกันจะได้ ตั้งจริงมันว่าจอมปิว จอมปิวเทียนเอเขานั่นจะได้เป็นอะไรล่ะจะได้เป็นเหลืองเขียวเหลือง อันมีวงเดินในกัน อย่างในลาจึงนั่นล่ะ เจ้าปั้นจิงเจ้าผ้าเมืองน้ำสันเป็นเจ้าผ้าพี่น้องลอย พี่น้องปลอ เป็นจันเจ้าผ้า ก่อตั้งมาจอมปิวเหลืองเขียวเหลืองเมืองโฮมดุมจึงได้ ลอยใจไตใจเฮใจโฮมกัน ปองว่าวันเมื่อได้เฉยเขากว่าหักหลังเจ้าผ้าปานจริงเจ้าผ้าเมืองน้ำสันเป็นเดียวอย่างนี้ไง เรื่องเขียวเหลียงเนี่ยเอา เอาอันปุ่มมูจีตาพุ่งเขียวเฮ็ดมาเลย ป้อทันว่าเอาอันปุ่มมูจีตาพุ่งเขียวเฮ็ดมาเลยใส่มาโหลอยซ้ำหวยอย่างนั้นมันเป็นการในตาดีอ้ามไว้ เฮ็ดสังแลมากองต้องแล้วมากองเล็กแข็งอาจุยาดับโลซึกมันยิ่งกว่าที่ลอยสามหวยแต่สิละเอเพียวมุยกะล่างจุ่มไม้พงเขาวันได้มันขัดหูขัดตา มันได้เป็น ปีดอกอะไร จงแม่นจงใส่ห้าที่เสียไปว่า ไตเฮา ก็ไกลลาดว่าเรื่องเขียวเหลียงไอ้จอมผิวไต เออ พอลาดกว้างเลยลาดกว้างกว้างนี่ จอมปิวเมืองโฮมตุ่มจึงได้กูเจ้าคือใจตื้อไหล สังว่าเจ้าคือไหลกว่าใจตื้อเย้า อ่ำใจเรื่องเขียวเหลียงก็บอกว่าจอมปิวมันเป็นอันจอมปิวตู้ปลอมกันนั่นเว้ยมันจะอันเต้ ในเมืองโฮมตุ่มจึงได้เนี่ย เจ้าป้านจริงเจ้าผ้าเมืองน้ำสั่นเจ้าผ้าพี่น้องลอยแต่อ้าง และ คนเมืองโฮมกันขอดพอดขึ้นมา จอมปิวเหลืองเขียวเหลืองวงเดินอยู่ด้วยกัน จอมปิว เจือจากจึงได้จึงได้บอกว่าปัดปืนกูเจ้าคือหรือเจ้าไหน พยายามใจอันไหนก็บอกว่าเป็นจอมปิวตู้ปลอมกันนั่นเลย อันนี้ก็มาสร้างเลยสับแดงนี่พี่น้องมาเที่ยวว่าจุ่มหมายพุ่งเขียนอีเขาเนี่ยเขากองหลังหักหลังเจ้าผ้าเมืองน้ำสันบอกไก่ เฮ็ดขุนโจแก็บเปียบโจกำกว่าห้ำเบียด โคของกึกปืนเหมือนหนัง กองมูห้าหุ่นห้าห้าหอห้า อันเสียงก็ไปลองปืนใดจะได้ จีล่างเขาก็ยาเบียดหอเจ้าสื่อขันผ้า เจ้าหอเสียงเมืองหมอกขาวมาลงพี่น้องตัวมาที่เขากล้ากัดถุยเบียด เพราะเขาเลยเฮ็ดขุนเฮ็ดวานเฮ็ดเมืองเดๆปืนใดคือใดกวยอ่ะมวยเขาเพียวหมด เขาจะแน่ ใจเก็บใจปวดอำกึ่งงามอำกึ่งดานได้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุนเนี่ยอะไรก็ ลองซึก เทียอีกะ ที่เสียงไปไม่เคยว่าเนี่ย ที่ได้ ถูกที่ได้กว่าใจเหลืองเขียวเหลืองขึ้น จอมปิวอันไหน จังดีที่เราตับซิกลอยขึ้นเยอะเนี่ย อีดิเชียนไว้ได้อยู่ยำเจ้าปานจริงเจ้าภาพเมื่อนำสันนึง อะไรก็มาสลางต่อแต่ใครในบิดาเฮาคาหูคอเลยลองว่า ซิกมันเอาหมากลงเสียยกตีวานปังสัมปี จ้องเจ้า ปีนี้จ้องเจ้า อันนี้ที่เมืองหลวงเงินที่เศร้าเก่าแน่ คนตายสองหมัดเจ็บหก เอาลองนั่นเสมาสร้างล่างต่อแต่ใครนี้กันว่าเมืองหลวงยาจอกเมียาสีป้อยากดขายา อันเฉลยเขาตั้งเมืองลอยปีนี้นั่นยากุดี จะได้ซ้ำอำจางตอบโต้อีสังลุยลองลักเอาคู่ของคนเมืองลักเอาลักไผ่ลักฝน เยาก็กูจื้อกูลองเขากาสิบสองหมายโตโตวางเลยนะหูโตเมื่อลำสันเดียว ตอบโต้มาตอบเตี้ยนมาที่ไหน อันนี้ก็มา เตียงนึงโตแต่แค่นี้กันนะเนี่ยปลัดดอนหนึ่งมาสุข